ครับสวัสดีครับพ่อโซดาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ได้เดินทางมาหาพ่อใน เอฟ ซี บอกว่าขอแก้มือพ่องวดนี้ขอแก้มือใหม่นะครับสำหรับสูตรของคุณพ่อเนาะ
อืม อืม
ก่อนอื่นเลยก็ตอนนี้กำลังสร้างอะไรนะพ่อ
จากปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำ
เฮ็ดฐานเฮ็ดนั่นอยู่ตอนนี้
โอ้ทำคนเดียวเลยเอามันงวดที่แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรกันเกิดขึ้นพ่อเป็นยังไง
จักแล้วก็เฮ็ดตามสูตรอยู่แล้วล่ะมันไปแปรไปจั่งใดก็บ่จักครับ
เล่าให้ลูกฟังเนี่ย โอ้มันหลุดนะพ่อเนาะ
หลุด
อืมเพิ่งหลุดหรือว่าไงกี่งวดเพิ่งหลุดครับพ่อ
ก็เพิ่งหลุดงวดนี้งวดแรกงวดที่แล้วงวดแรก
สี่งวด
อืมจริง
สี่งวดหลุดงวดหนึ่ง
แม่น
โอ้ถือว่าไม่ไม่ไม่ขี้เหร่พ่อถือว่าโอเคอยู่ นะครับเป็นยังไงพ่อผีนามาบอกหรือยังพ่อ
ก็บ่ ยังยัง
ผีนายังไม่มาบอกเนาะ
ยังบ่มา
อืม งวดนี้พ่อคำนวณสูตรไว้หรือยังครับผม
คำนวณไว้แล้วก็อยู่นำน้องเบลพุ่นล่ะต้องให้น้องเบลไว้พุ่นล่ะเพราะว่ามันสิได้เฮ็ดอันนี้
โอ้ โอ
เลย้ ถามมานำน้องเบลเลย
อ๋อคือพ่อทำสูตรไว้ให้น้องเบล
แม่น
แล้ว
แม่น
เดี๋ยวทางช่องก็ขออนุญาตจะไปสัมภาษณ์น้องเบลนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ว่าสูตร เป็นตัวไหนตัวไหนใช่ไหมครับคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อก็กำลังสร้าง
แม่นแม่น อันนี้ก็สิเร่งอันนี้เร่ง
ปูองค์ดำ
แม่นเร่ง
ใกล้เสร็จหรือยังพ่อปูองค์ดำเราเนี่ย
โอ้ยบ่อย่างหลาย
ยังขาด ปัจจัยหลายไหมพ่อ
หลายเป็นแสนสองแสนพุ่นละ
แสนสองแสนเนาะ
จังสิได้ เพราะว่ามันสิเนี่ยสิเร่งเฮ็ดฐานนี่แล้วก็เสียปูนมาลงนะ
ครับ
มืออื่นมือฮื้อนะ
อืม
ลงฐานนะ
ครับงวดนี้มีความมั่นใจพ่อพ่องวดนี้สัญจรนี่พ่องวดนี้
ก็มีคือเก่าฮะ
สัญจรนี่พ่อ
สัญจร
ครับ
สัญจรนี่วันหยัง
หึ
วันหยัง
มันออกวันอะไรเนี่ย
วันเสาร์ป่ะ วันหันดอกวันศุกร์
จะว่าวันเสาร์เลยเนาะ ที่เบิ่งกันหั่น
อืมวันอะไร เอฟ ซี คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
บ่งวดงวดที่แล้วมันวันศุกร์งวดหน้าก็ต้องเป็นวันเสาร์
ครับวันศุกร์
อืม
โอ้
แม่นวันเสาร์
อืมงวดหน้าต้องเป็นวันเสาร์เพราะเมื่อกี้มันเป็นวันศุกร์เด้
ใช่ไหมครับ
มันสิเร็วไปอีกมื้อหนึ่ง
อืม
โลกมันสิหมุนเร็วไปอีกมื้อหนึ่ง
ก็ ก็ มันเป็นสัญจรสัญจรนี่
มันสิเบิ่น
ถูกโฉลกกับสัญจรไหมพ่อ
มันสิเบิ่น
จะเบิ้ลบอกพ่อ
สัญจรมันสิเบิ่น
เอาในสูตรพ่อทำเบิ้ลไว้ให้ไหม
บ่
เอา
มีมีแต่เลี่ยง มีแต่เลี่ยง
<laughs> ทำไมพ่อไม่ทำให้สดๆเลยพ่อ
ถ้าเบิ้ลก็เอาตัวเก่าเนี่ยกันพูดถึงตัวเก่าก็
ตัวไหนพ่อ
เก้าสี่สี่เท่านั้นเนี่ยตอนเบิ้ล
หึ
มันสิมีเก้าสี่สี่ได้ตัวหันบ่
ครับเก้าสี่สี่
งวดว่าหันตอนตอนเบิ้ลก็ตัวนั้นเป็นตัวรองไว้เลย
ครับ
ตัวกันมันเอาไปบ่ยังไง
ตัวกันคือเก้าสี่สี่แล้วตัวหลักแล้วพ่อ
แม่นแม่น ตัวรักมันสิเอียงวะ เอียงบุ
อืม เก้าสี่สี่คือตัวกัน
นี่หาหนึ่งอะล่ะ
ฮะ
นึกบ่ออกคือหาหนึ่งอะล่ะ
โอ้ มีตัวกันกับตัวหลักใช่ไหมพ่อเนาะ
ตัวตัวกันก็คือหมายถึงว่าตัวที่มันออกไปเมื่อกี้นะ
ครับเก้าสี่สี่
พอมันมันเฮาความคิดว่ามันมันสิเป็นเลขเบิ้ลนะตามที่ตามที่คันสัญจรนะ
ครับ
ส่วนมากมันสิเป็นเลขไปจั่งซั้น
นี่ในกระเป๋า
อืม เอาได้มาแล้วกลัวเบิ้ล
มื้อนี้เบิกทรัพย์บ่มาบ่
เบิกทรัพย์ขายของครับพ่อ
อ๋อ
ผมก็เลยได้มา <laughs> เอฟ ซี บอกตามพ่อโซดาให้ยังตามเหมือนเดิมนะครับ เอาแนวทางมันก็มีมีเข้ามีหลุดนะพ่อเนาะ
นะ
คนเขาก็อยากให้เข้าทุกงวดนะพ่อเนาะ ทำไงได้นะครับมันหลุด
สามศูนย์เก้าเนาะ สาม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า นี่ล่ะ ที่ว่าน่ะ ห้า หนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
อันที่ว่านะ
ครับผม
หก เจ็ด นี่ล่ะก็ค่อยซับเอา
เก้าห้าหนึ่ง
แม่นบาดนี้อันตัวที่เมื่อเมื่อเมื่อที่แล้วนั่นบ่
ครับ
ตัวที่ว่าเฮามันมันเป็นสัญจรเฮาคิดว่ามันสิเป็นคือเลขมักนะเอาง่ายๆเฮาเฮาเฮาตามเอา
เก้าสี่สี่คือเลขมัก โอ้
คือเลขตามมันไป
ครับ
ตาม
ตัวตัวไหนที่เน้นครับพ่องวดนี้ครับตัวไหนพ่อ
เลขตาม ก็ค่อยไปแปลเอา
เก้าหกห้านี่บอกพ่อ
เนี่ย ก็สมมติว่านี่เฮาก็เล่นได้นี่เฮาก็แปลออกมาเลย
ครับพ่อแปลให้หน่อยครับ
เก้าหก
อ่า
หกห้า
ครับ
ห้าหนึ่ง เท่านี้ล่ะ
แบบสามตัวแล้วพ่อสามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
นี่เด้ตัวเดียวเนี่ย
เก้าหกห้า
นะ
กับเก้าห้าหนึ่ง
อันนี้ตัวร่องตัวตัวเล่น
โอ
นี่คือตัวเล่น
้ ครับ
แต่ว่าพูดถึงว่า ไอ้นี่เฮาน่ะ คือมันก็เล่นได้คือเก่าล่ะเพราะว่ามันเป็นอยู่ในสูตรของเฮาอยู่แล้ว
หกเจ็ดนี่โอกาสมาด้วยกันไหมครับพ่อ
บ่
ไม่มาใช่ไหมครับ
น่าสิบ่มาเพราะว่ามันสิเป็น งวดนี้น่าสิบ่มาคันมาก็มาตัวนี้นะ
ครับ มาหก วิ่งหกกับเจ็ดใช่ไหมพ่อ
แม่น
บนอย่างเดียว
บน
แล้วแล้วห้าหนึ่งนี่มาจากไหนครับพ่อครับ
เอากันตัวนี้เราคือตัวเล่นเนี่ยตัวนี้ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งโอ้พ่อพ่อพ่อเขียนให้หน่อยไหนเขียนไว้อยู่อะครับ
ก็นี่เด้ตัวเล่นหมายถึงว่าเนี่ยนี่ตัวเล่นเนี่ยตัวนี้
โอ้ โอเค
ตัวนี้ตัวเล่น
ครับ
เนี่ยคือคือคือตัวนี้เขาแปลมาจากนี่ตัวนี้เขาแปลมาจากตัวนี้เห็นบ่
ครับ
เนี่ย ระหว่างเก้าหกกับหกห้าเนี่ยก็มาจากตัวนี้
ครับ
หาหนึ่งก็คือตัวนี้ นี่แหละ ก็เท่านี้แหละ
อ๋อห้าห้าหนึ่งใช่ไหมผมเห็นเป็นหกหนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหมครับพ่อ
นี่หาหนึ่งหาหนึ่ง
นี่ไหม
หาหนึ่งหาหนึ่ง
โอ้ โหผมนึกว่าเป็นเลขหกเลขห้านะครับ
หาหนึ่ง นี่หาหนึ่ง
ครับ
เท่านี้แหละ
อืมเอาแก้มือใหม่
ตัวนี้เป็นเลขตามเลขตามตัวเก่าหมดเมื่อที่แล้ว
ตามอยู่ใช่ไหมเก้าสี่สี่พ่อ
ก็ตามไว้หามันลอยออกมาเพราะมันเป็นเลขสัญจร
ครับ ถ้า ถ้าสัญจรมันจะมาเบิ้ลเหรอครับพ่อ
น่าสิเบิ่นมันชอบของกันเลย เลขสัญจร
ครับ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะพ่อเนาะ
อันนี้ให้วิ่งหกตัวด้วย
วิ่งหก
แม่น ผมผมเลยหกคน
หกบนเหรอครับ หลักหน่วยหรือหลักสิบหรือหลักร้อยครับพ่อ
มันก็มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ว่าเลข
ไป ไปร้อยไปได้ไหมพ่อ
ก็ไปได้แต่ว่า
ไปได้
ไปได้นี่ก็ไปได้เพราะว่าเลขเลขวิ่งตัวนี้มันสามารถไปทั้งใดทั้งร้อยทั้งสิบหน่วย
ครับ โอ้สามารถไปได้หมดนะพ่อเนาะ
ถ้าไปเขาคู่คือเขาลงล่างไปเลย ขันมาทั้งสองทีลงล่างไปเลย
แต่โอกาสมาไหม
มา
เอาพ่อไม่เขียนไว้หน่อยครับหกเจ็ดล่าง
มา เนาะ
เผื่อมันมาด้วยพ่อ
เอาเอาเขียนไว้ดิ
ล่างเนาะ
อันนี้ล่างดิเอาล่างเขียนให้เด้อ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ผู้มักดอกมันบ่
ครับผม
เอาหกเจ็ดเนาะ
หกเจ็ด ถ้ามาด้วยกันคือล่างทันทีเลย
เอา แมน
เอา
อันนี้ที่เป็นบนไปเลยฟังนี่เป็นบนไปเลย
ครับ ล่างมีตัวเดียวคือหกเจ็ด
ตัวเดียว
เดี๋ยวเราก็จะมาตามเลขผีนานะพ่อเนาะ
อ่า
ว่าจะตรงกับสูตรของคุณพ่อไหมนะครับ
อืม เท่านี้ล่ะ
งวดที่แล้วก็โอ้ยเสียดายนะพ่อเนาะ แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับผม
ก่อนมันให้สาม โอ้เก้า เก้าสามแปดเนาะ
ครับ
ออก ออกสาม
ศูนย์
ศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
มันก็มีสามมีเก้า ขาด มันก็บ่เข้าคือเก่าล่ะถือว่าบ่เข้าไปจังซั่นถือว่าบ่เข้า
ครับถือว่าหลุด หลุดก็คือหลุดนะพ่อเนาะ
ถือว่า เขาก็จะไปตีใส่ทั่วทีป
ครับ
คือเข้าคือเข้าเพราะว่าเลขสูตรนี้มันสิเข้าตรงๆเลยบ่ได้กลับบ่ได้หยัง
ครับหลุดคือหลุด ครับผม
หาหนึ่งก็บ่ได้เป็นหนึ่งหาหนึ่งหาก็บ่เป็นหาหนึ่ง
ไม่ต้องกลับเลยเหรอพ่อสูตรพ่อนี่
คือ ตัวใดก็ตัวนั้นเลย ตรงๆเลย บ่ได้บวกบ่ได้ลบบ่ได้เพิ่มได้เติมอิหยังบ่ได้ เฮาเฮ็ดได้หาหนึ่งเฮาก็ซื้อได้หาหนึ่งแล้วก็บ่ต้องไปกลับพร้อม
ครับ หลุดคือหลุดเข้าคือเข้านะพ่อเนาะ
หลุดคือหลุดเข้าคือเข้าบนก็คือบนล่างคือล่างบ่ได้ไปว่า
นี่มันต้องจังซี่แหละพ่อเนาะ ของแท้
แม่นบ่ได้ว่า ซื้อบนล่างไว้ก็แล้วแต่ล่ะว่าผู้มักผู้เงินมีเงินว่าเฮาความสามารถซื้อได้ก็ซื้อไว้ก็ดี
ครับ
มันก็บ่แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างแต่ตามที่เฮ็ดมาจากนี้เฮาแล้วเฮาก็เฮ็ดแต่ว่าก็บ่ซื้อเด้เพราะว่าได้ปฏิญาณตนว่าสิบ่ซื้อแต่ว่าก็เฮ็ดให้ผู้อื่นซื้อจังซี้นะ
ครับ
ให้หมู่ให้พวกเขาซื้อจังซี้นะเขาก็ซื้อเขาก็ได้แต่ว่าก็
อืม
พูดถึงว่า มันก็จั่งใดบุบอกบ่ถูกดอก
แต่แต่มันก็มีหลุดด้วย ไม่ไม่ใช่ว่าจะเข้าตลอดใช่ไหมครับ
ก็หลังจากนั้นมาก็บ่เฮ็ดเลย
โอ
ก็เพิ่งมาเฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดไปช่วงก่อนๆนี่
้ ครับ ครับ
มาแต่ก่อนพู้นมาตั้งแต่อิหยัง สามสองหรือสองสามบ่งวดแรกที่เฮ็ดมาถูก
ครับ อืม ก็นี่นะครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าแนวทางของคุณพ่อ
เข้ามาเรื่อยๆ
ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ แต่ว่าที่เคยเข้าติดๆกันคือหกงวด
หกงวด
หกงวด
อ่า
แล้วก็พอถัดไปก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างสองงวดอย่างนี้แหละครับพ่อ
แม่นถึงมาอาจสิเป็นเทวดาเพิ่นช่วยเราก็บ่จักดอกว่าเนาะเราก็เลยนั่นเทิงเราก็มีคนมีความนั่นว่าเออคันสุว่าได้ใช้หนี้เบิดแล้วเราสิเซาซื้อเซาเล่นซี้นะเพิ่นก็สิอาจสิลองใจเราก็ได้เทวดาเพิ่น้
ครับผม โอ
เพิ่นสิเหลือตนเราก็ได้
ครับ
เราก็คิดไปซุแนวแหล้วเนาะ
ครับผม ก็หวังพึ่งตรงนี้นะพ่อเนาะ
แม่นๆ
เอาก็สสรุปนะพ่อเนาะวันนี้พ่อทำสูตรให้นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ไม่เป็นไรตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางพ่อโซดา
อือหลุด ก็ขอโทษขอโทษขอโพยทุกๆท่านล่ะที่ได้ลงทุนไปมันบ่ถูกกำกัดเราก็อย่าไปหวังมากมายอิหยัง
ครับ ครับผม แต่ก็ยังตามเหมือนเดิมพ่อ
แม่นอืม
แนวทางก็มาขอพ่อเหมือนเดิมครับผม
ก็บ่ได้ เราก็บ่ได้บักบั่นว่าตัวนั้นตัวนี้คือว่าเออมันบ่แม่นผู้อรหันต์ปานนั้นเนาะ
ใช่ครับ โอ้ยถ้ารู้นี่
บ่บอกผู้ใดเด้บ่แล้วผู้ใดแหล้วคันรู้จักปานนั้น
พญานาคเสร็จไปแล้ว <laughs> ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟซี
อืม
ครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าตามที่เราเฮ็ดมามันก็จั่งซี้ล่ะก็คือจั่งว่ามันเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดาแม่นบ่ล่ะ
ครับ แก้มือใหม่นะพ่อเนาะ
อืมแม่น
แนวทางนะครับ
ก็จะสิได้หวังว่าอั่นโอ้คันเต็มร้อยเพิ่นว่าออกเราให้ตัวใดไปออกตัวนั้นมันก็บ่แม่นล่ะ
ครับผม
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณพ่อโซดานะครับผมสำหรับแนวทาง เอฟ ซี ครับผมนี่ก็เป็นแนวทางนะครับ แนวทางของพ่อโซดานะครับผมงวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดนะครับผมเอาใหม่แก้มือใหม่นะฮะครับแนวทางต่องวดไว้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามแนวทางของพ่อโซดาเนาะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ